สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำระบบ Employee Self Service หรือว่าระบบ ESS ระบบ ESS เป็นระบบสนับสนุนการทำงานของฝ่าย HR หรือว่าฝ่ายบุคคล เพื่อให้พนักงานสามารถจัดการข้อมูลส่วนตัว ผ่านเครือข่ายออนไลน์ หรือว่าบน Web browser การใช้งานระบบ ESS นะคะ User เองสามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันในการทำงานผ่าน Web browser และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ แต่สามารถใช้ผ่านอุปกรณ์ใดก็ได้ ที่มีการต่ออินเทอร์เน็ต และก็รองรับเบราว์เซอร์ทุกชนิดนะคะ หน้าจอด้านขวามือ หน้าจอการใช้งานบนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปต่างๆ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นการใช้งานบนสมาร์ทโฟน ซึ่งสามารถรองรับได้ทั้ง iOS และก็ Android นะคะ เราไปดูการใช้งานบนสมาร์ทโฟนกันค่ะ การใช้งานบนสมาร์ทโฟนนะคะ ผู้ใช้เองจะต้องมี username และก็ password นะคะในการล็อกอินเข้าใช้งาน ในหน้าแรกนะคะก็จะมีในส่วนของปุ่ม timestamp ในการลงเวลาเข้างาน ปุ่ม login นะคะในการเข้าใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เราไปดูในส่วนของ timestamp นะคะ พนักงานนะคะสามารถบันทึกเวลาเข้าออกงานได้ในรัศมีของพิกัด GPS ที่เราได้มีการกำหนดไว้เท่านั้นนะคะ หากพนักงานอยู่นอกพิกัดที่ได้กำหนดไว้จะไม่สามารถลงเวลาเข้าออกงานหรือ timestamp ได้นะคะ และสิ่งสำคัญอำนวยความสะดวกสำหรับพนักงานที่จะต้องออกไปทำงานนอกสถานที่ หรืออยู่ระหว่างการเดินทาง สามารถใช้งาน timestamp ตัวนี้นะคะเช็คอินเช็คเอาท์ลงเวลานอกสถานที่ได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้า Home นะคะของระบบ ESS บนสมาร์ทโฟนนะคะ ก็จะโชว์ในเรื่องของข่าวประกาศขององค์กรนะคะ แล้วก็จะมี Quick Menu ในเรื่องของ Timestamp ขออนุมัติลา ขออนุมัติทำงานล่วงเวลา ขอแก้ไขปรับปรุงเวลา ขอยกเว้นการรูดบัตรชั่วคราว ปฏิทินตารางการทำงาน สิทธิการลาและคงเหลือค่ะ นอกจากนี้สามารถเรียกดูเมนูอื่นๆได้นะคะ Organize Personnel Time Attendance Approve Center Calendar Welfare หรือว่าเรียกดู Report ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ Account นะคะ แล้วก็ Login ตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นการใช้งานง่ายๆบนสมาร์ทโฟนนะคะของระบบ ESS ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปนะคะ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอในการล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ ผู้ใช้นะคะจะต้องมี username แล้วก็ password ในการล็อกอินเข้าใช้งาน ระบบรองรับ 2 ภาษาก็คือภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ สามารถเลือกใช้ภาษาก่อนล็อกอินเข้าใช้งานได้เลย เมื่อล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ ก็จะพบกับหน้าแรกของระบบ ในส่วนของหน้าแรกจะแสดงในเรื่องของเอกสารขออนุมัติ เอกสารอนุมัติการร้องขอนะคะ ขออนุมัติอะไรบ้าง เช่น ขออนุมัติลา ขออนุมัติทำโอทีทำงานล่วงเวลานะคะ รวมไปถึงขอยกเว้นการรูดบัตรค่ะ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของข่าวสารประชาสัมพันธ์ขององค์กร พนักงานเองนะคะจะได้รับข้อมูลข่าวสารองค์กรแบบเรียลไทม์ทำให้สะดวกรวดเร็วต่อการรับข่าวสารข้อมูลองค์กรนะคะ ด้านข้างจะเป็นในเรื่องของข้อมูลการลงเวลาผิดพลาด หรือว่าขาดงานของพนักงานนะคะ ด้านล่างจะเป็นในเรื่องของตารางการทำงานประจำเดือนของพนักงานนะคะ สามารถที่จะ คลิกดูรายละเอียดตารางการทำงานได้นะคะ ว่าวันนั้นทำงานเริ่มต้นกี่โมง เสร็จสิ้นที่กี่โมงนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลการลาของพนักงานนะคะ สามารถแสดงเป็น bar graph pie graph ได้ แล้วก็เป็น line graph ได้ค่ะ การนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของเมนูหรือว่าฟังก์ชันการทำงานในระบบนะคะ เมนูหรือว่าฟังก์ชันการทำงานนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Organization Personnel Time Attendance นะคะ Approve Center Training นะคะ Recruitment Calendar Report นะคะ Welfare ePayslip นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Dashboard ค่ะ เรามาดูในส่วนของ Organization นะคะ User สามารถเรียกดูโครงสร้างองค์กร โครงสร้างตำแหน่งงาน โครงสร้างพนักงาน ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของ Personnel พนักงานเองสามารถเข้ามาแก้ไขในส่วนข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลด้านสุขภาพ ข้อมูลที่อยู่อาศัย สมาชิกในครอบครัว การศึกษาประวัติการทำงานนะคะ ผลงานดีเด่น บทลงโทษ สามารถเข้ามาเปลี่ยนชื่อและรหัสการใช้งานได้ ตลอดจนบันทึกการพ้นสภาพความเป็นพนักงานของตนเองได้นะคะ เรามาดูในตัวอย่างของข้อมูลส่วนตัวกันค่ะ สำหรับข้อมูลส่วนตัวนะคะ พนักงานสามารถเข้ามาบันทึกแก้ไขในส่วนของข้อมูลทั่วไป หรือว่าจะเป็นสถานภาพส่วนตัว หมายเลขบัตรประชาชน สถานภาพการสมรสนะคะ สถานภาพทางทหารนะคะ การว่าจ้างนะคะ การจ่ายเงินสามารถเข้ามาแก้ไขเลขที่บัญชีของตนเองได้นะคะ ในส่วนของค่าลดหย่อนภาษีนะคะ สามารถเข้ามาบันทึกรายการที่ได้รับการยกเว้นนะคะ รายการที่ได้รับการลดหย่อนภาษี อย่างเช่นกองทุน SSF RMF ต่างๆนะคะ จะเป็นในส่วนของค่าลดหย่อนบิดามารดานะคะ หรือว่าจะเป็นค่าลดหย่อนสำหรับบุคคลพิการได้นะคะ แท็บต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของเงินประกันสังคมนะคะ ความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็แท็บเรื่องของประวัติการฝึกอบรมค่ะ ว่าเคยผ่านการฝึกอบรมอะไรมาบ้าง เราไปดูในฟังก์ชันถัดไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ time attendance นะคะ ในส่วนของ time สามารถมาเรียกดูเวลาการขาดลามาสาย ข้อมูลในการลา ข้อมูลในการยกเว้นการรูดบัตรนะคะ ข้อมูลจำนวนวันในการมาทำงาน สิทธิในการลา แล้วก็วันลาคงเหลือของตนเองนะคะ แล้วก็ข้อมูลการลงเวลาการมาทำงานค่ะ แท็บต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ Approve Center นะคะ Approve Center ก็จะเป็นในเรื่องของการร้องขอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขออนุมัติลา ขอทำงาน OT หรือว่าทำงานล่วงเวลานะคะ ทำงานล่วงเวลาแบบกลุ่ม หรือว่าขอแก้ไขปรับปรุงเวลา ขออนุมัติการเปลี่ยนกะงานตารางงานของตัวเองต่างๆนะคะ ข้อมูลในการทำงานนอกสถานที่นะคะ สามารถมาบันทึกขออนุมัติได้นะคะในฟังก์ชันของ Approve Center ค่ะ เราไปดูเมนูถัดไปกันนะคะ ก็จะเป็นในเมนู Training นะคะ User สามารถเข้ามาขออบรมภายนอก แล้วก็อบรมภายในได้ด้วยตนเองนะคะ เมนูถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Recruitment นะคะ ระบบของเราจะมีรายการใบสมัครนะคะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างรายการใบสมัครออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นในการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ตำแหน่งงานที่สนใจ ข้อมูลครอบครัวที่อยู่อาศัย ข้อมูลทะเบียนบ้าน การศึกษา ประสบการณ์ทำงาน ความรู้ความสามารถ ข้อมูลอื่นๆ หลักฐานการสมัครนะคะ แล้วก็สามารถแนบไฟล์เอกสารได้ค่ะ เราไปดูเมนูถัดไปกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Calendar นะคะ ปฏิทินวันหยุดของบริษัท ปฏิทินตารางการมาทำงานของ User เองนะคะ สามารถมาเรียกดูได้ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ Report นะคะ ก็จะเป็นรายงานต่างๆ รายงานสรุปการมาทำงาน รายงานสรุปข้อมูลการลงเวลามาทำงานนะคะ ในส่วนของ Training รายงานประวัติการฝึกอบรม รายงานวันหยุดประจำปี หรือว่ารายงานจำนวนวันมาทำงานในรอบปีนั้นนะคะของ User เอง ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของ Welfare นะคะ User สามารถมาบันทึกเบิกทรัพย์สิน และก็คืนทรัพย์สินได้ด้วยตนเองในระบบ ESS เลยค่ะ เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็น ePay Slip นะคะ หรือว่าสลิปเงินเดือน User หรือพนักงานเองสามารถมาเรียกดูสลิปเงินเดือนผ่านระบบ ESS ได้เลยนะคะ คลิกที่ ePay Slip นะคะ เมื่อดับเบิลคลิกนะคะ ระบบจะโชว์ Pop up ในส่วนของ ePay Slip เพื่อให้ล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Username และก็ Password ของ User เองนะคะ แล้วก็กดล็อกอินค่ะ เมื่อกดล็อกอินนะคะ ก็จะโชว์ในหน้ารายการสลิปเงินเดือนนะคะ ของแต่ละเดือนในปีพศนั้นนะคะ ต้องการดูใบสลิปเงินเดือนนะคะ คลิกที่ปุ่มใบรับเงินเดือนค่ะ ระบบนะคะก็จะโชว์ตัวอย่างสลิปเงินเดือนของ User เองนะคะ หรือของพนักงานที่เข้ามาเรียกดูในแต่ละเดือนนะคะ ต่อไปเราไปดูเมนูสุดท้ายนะคะ ก็คือเมนู Dashboard นะคะ Dashboard ก็เกี่ยวกับสถิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถิติการพ้นสภาพความเป็นพนักงาน สถิติการขาดลามาสาย หรือว่าสถิติการลาแต่ละประเภทนะคะ เราไปดูตัวอย่างนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างสถิติการลาแยกตามประเภทต่างๆนะคะ สามารถวิวดูได้เป็น bar graph หรือว่าจะเป็นแบบ line graph นะคะ ค่ะจากที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นภาพรวมในเรื่องของการใช้งานระบบ ESS นะคะบน Web browser ระบบ ESS นะคะ ก็อย่างที่เห็นจะใช้งานง่ายนะคะ ลดค่าใช้จ่าย ลดระยะเวลาในการทำงานของ HR นะคะ และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานด้านบุคคลค่ะ